จากกรณีที่โลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงนายตำรวจท่านหนึ่งที่ได้สร้างโลกสองใบถึงขั้นจัดงานแต่งกับอีกคนจนทำให้เมียหลวงถึงขั้นบุกงานแต่งมาแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังสภ.เมืองชัยนาทเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากพันตำรวจเอกปฏิกรณ์หัวหน้านายตำรวจคนดังกล่าว โดยได้รับคำตอบว่ายังไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่เปิดเผยข้อมูลสั้นๆว่า วันนี้นายตำรวจที่เป็นข่าวดังกล่าวลาราชการไม่ได้เดินทางมาทำงานและขณะนี้ได้รับทราบเพียงข้อมูลจากสื่อมวลชนที่มีการนำเสนอข่าวเท่านั้นยังไม่มีข้อมูลอะไรมากโดยทางหน่วยงานต้นสังกัดคือสภ.เมืองชัยนาทจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพลตำรวจปฏิกรณ์กล่าวต่อว่าหลังจากนี้ก็จะเรียกนายตำรวจคนดังกล่าวและฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยาที่มีทะเบียนสมรสมาตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบเอกสารใบทะเบียนสมรสซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่คดีอาญาแต่เป็นความผิดทางวินัยต้องดูว่าเข้าระเบียบข้อไหนถึงขั้นจะไล่ออกจากราชการหรือไม่หรือหากถามว่าผิดหรือไม่ตอบได้เลยว่าผิดแล้วขั้นตอนจากนั้นก็จะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบต่อไปครับ